ฮัลโหล วันนี้เราอยู่กันที่วัดไผ่นะครับ พามาชมเปรตกัน
เอามาเจ้า มา
ไปที่ลูกข้ามไป
ถ้าหนูกลัว
สะพานแขวนครับ
เออ ถ้าสะพานมันจะโยกไหมอ่ะ เออ
ไม่โยกหรอกลูก
อ่า อ่ากลัว อืม ไว้กัน
วันนี้มาวัดไผ่โรงวัวนะครับ
อ๋อมันเป็นเหล็กเหรอพ่อ
เป็นเหล็กครับลูกนี่หลวงพ่อที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ไป เดี๋ยวช้าช้าเดี๋ยว
พามาชมเปรตครับเปรต สวยไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวหล่น
ไม่จะหล่น มันไม่หล่นหรอกลูกมันเหมือนสะพานปกติ
สะพานวิพ่อตัวอะไร นั่น
ไหน
นั่น
ไม้
จริงๆเหมือนมันจระเข้
ไหนจระเข้
ปัง
ไม้เนี่ยลูกเออ
ไม้อะ
ไม้
มาเร็ว
ไปสิครับ เดินไป
เดี๋ยว เดี๋ยว
หนูจะไปไหนเนี่ย จะไปดูอะไร
ดูเป้ไง
ดูเปรตอะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ บรรยากาศดีมาก หนูไม่รอพ่อเลยเหรอ พอตเตอร์จระเข้ลูก นู่น เห็นจระเข้ยักษ์ไหมเนี่ย นี่มองสิ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยจระเข้ นี่ หนูเห็นเปล่า หนูมองสิหนู นี่ ตัวเงินตัวทองตัวใหญ่มาก ตัวยังจระเข้เลยอ่ะ อ่ะไปครับไป
พ่อใครที่ไม่มีพระเขาจะ เขาจะมองเราตลอดใช่ไหม
ใช่
ถ้าเรามีพระเขาจะไม่มองเหรอ พ่อไม่มีพระ มอง มองใหญ่เลย
อืม
คนมองตายเลย มีพระอยู่ด้วย ก็เริ่มหลอนๆแล้วเนี่ย
หลอนเลยลูก
เริ่มหลอนแล้ว เริ่มหลอนแล้วพ่อหลอนแล้วแหละ
เริ่มหลอนแล้วเหรอ นี่ดูตัวนี้นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่สูง
โอ้ พ่ออ่านดูเมื่อกี้
ฮะ
ตูไง
ดูตูดเหรอ เห็นตูดด้วยเหรอ อืมว้ายตูด
โอ้ พ่อตัวเทาๆนี้ใหญ่กว่า
อืม
มองไหม เพราะอันนี้คือนรกใช่ไหม น่ะไอตัวแดงๆเนี่ย
ใช่นรกอันนี้คือยมทูต อันนี้เปรตอะไรลูกอันนี้เปรตอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไงเปรตขอส่วนบุญ
พ่อก็ใส่เงินเข้าไปสิ
หืม
พ่อก็ใส่เงินเข้าไป
เขามาขอส่วนบุญเขาไม่ได้ขอเงินลูก
ส่วนบุญคืออะไรอ่ะ
ส่วนบุญก็คือเราทำบุญไปให้เขาไง เวลาเขา
ถ้าไม่ทำบุญเขาจะมองมาเรื่อยๆเหรอ
ใช่ นี่อันนี้เปรตอะไรเนี่ย
โอ้
มุสาวาทะ ฉ้อโกงประชาชน
ว้าว
นี่เปรตฉ้อโกงประชาชน
โกงประชาชนเหรอ
อืม
โกง
เปรตรัฐบาลชอบโกงประชาชนนี่ใช่ไหม
โอ้นกอะไรอ่ะนกอะไรกินคน วัด
นี่พอตเตอร์ต้องดูอันนี้ลูกนี่
เฮ้หนูจะเป็นอย่างนี้เหรอ
นี่เปรตพูดโกหกหลอกลวงพ่อแม่นี่
แล้วแม่หนูก็จะเป็นอย่างนี้แหละพ่อก็ด้วยอันนี้พ่ออยู่ฝั่งนี้แม่อยู่ฝั่งนี้
ใช่ เหรอไม่ใช่
ใช
ถ้าโกห่กพ่อแม่นี่จะเป็นอย่างนี้ อืมวันนี้ปีนต้นงิ้ว
อุ้ย มันกินอะไรอยู่อ่ะนกอ่ะนก หมาก็ด้วย ว้าวโอ้ อุ้ย มาดูสิ พ่อบุ๋มยักษ์ พ่ออันนี้หมู หมู หมู พ่อหยอดเงินให้หนูหน่อย
เพราะไม่ได้กระเป๋าตังค์มาลูกอยู่ในรถ
แต่มันจะถึงเบอร์
นี่นะครับต้นงิ้ว
อุ้ยนั่นไง
สมัยนี้ไม่มีหนามแล้วนะครับ
ถึงแล้ว
รูดกันเตียนหมดแล้ว
ถึงไอ้ตัวสีแดงนั่นเนี่ยพ่อพ่อ ถึงแล้ว
อะไรลูก
นู่น ถึงไอ้ตัวสีแดงยักษ์ๆนั่นแล้ว
อืม
เออไปต่อถึงไอ้ตัวสีแดงนั่นเลย นี่ จ่าย พ่อ เหมือนไอ้ตัวนั่นน่ะมันมองหนูน่ะ ตัวดำๆนั่นน่ะเหมือนมันมองหนูตลอดเลยอ่ะ
ตัวไหน เหรอ
เนี่ยมันมองหน้าหนู
อืม เขามองเหรอ อืม
หน้าตอนนี้มันก็มอง
เนี่ยเหรอ ตัวนี้มองเหรอ
ใช่
อืม
แล้วมันชี้ไปไหน
ชี้ให้ไปทำบุญนะสิ
ทำบุญ
เอาไปดูที่ไปดูตัวใหญ่สิ
ตัวใหญ่ หนูอยากดูตัวใหญ่ตัวนี้หนูอยากดูตัวใหญ่ตัวนี้นะ ตายแล้วยังว่ายได้เหรอ อ๋ออันนี้เขาทำอะไรอ่ะ
อันนี้เขาตกกระทะทองแดง ใช่ปะ กระทะทองแดง
อุ้ย ถือเซิร์ฟสเก็ตมาด้วยนั่น
ฮะ
ถือเซิร์ฟสเก็ตมาด้วยเฮ้ยพวก
ใครถือเซิร์ฟสเก็ต
นั่นคนที่กำลังถือคน พ่อลงศพใคร
อืม ถือเซิร์ฟสเก็ตด้วย
พ่อลงศพใคร
ก็ทำจำลองขึ้นมาลูก
อ๋อมันเป็นก้อนหินเหรอ
ใช่ เป็นหินเขาทำขึ้นมา
อ๋อของจริงของจริงมันจะเป็นเหล็กเหรอ
ใช่ของจริงเป็นไม้สิลูก
หรือไม้ อ๋อ
อืม
มันเป็นไม้
อันนี้เป็นปูนเขาทำขึ้นมา
โอ้ สวยเจ๊
คืออะไรลูก
เขาโดนเผาอ่ะพ่อ เขาโดนเผาใช่ไหม
อันนี้เขาเขียนว่าเปรตโกงที่ดินวัด นี่ก็เลยโดนไฟเผา
กระทะทองแดงอันเล็ก
เปรตโกงที่ดินวัดนะครับ
พ่อ อันนี้อันนี้เป็นคนจริงใช่ไหม
อันนี้เป็นเป็นรูปปั้นลูกเขาจำลองขึ้นมา เขาปั้นจำลองที่นานรกไง
แต่อันนี้นรก
ถ้าคนทำไม่ดีก็ตกนรกก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อนรกอยู่ข้างล่างใช่ไหมสวรรค์อยู่ข้างบนตรงเนี้ย
ใช่
นรกอยู่ข้างล่างนี้
อืม
โอ้ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
พ่อมีแหลมจริงใช่ไหม ไม่เห็นแหลมเลยพ่อ พ่อนั่นต้นไม้ต้นไม้แหลม
หืม
แหลมจริงนู่น
โอ้โหเขาเรียกต้นงิ้วลูก
ต้นหิว
อืม
อ๋อเหมือนต้นมะนาวโหบ้าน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 ป้านกเลยอ่ะที่มันมีหนามหนามอ่ะ
เหรอเขาเรียกต้นอะไรนะ
มะนาวโห
มะนาวโหอืม
อุ้ยพอไปหัก <laughs> อ่ะจะไหว้ทำไมอ่ะ
นี่ <coughs> นี่เขาบอกเปรตดื่มน้ำเมา
พ่อแล้วแล้ว
เปรตกินเหล้านี่จะตกกระทะแบบนี้ <laughs> ตกหม้อต้มอย่างนี้
<laughs> เหมือนพ่อนั่นแหละ
เออสงสัยพ่อต้องเลิกกินซะแล้วสิ
พ่อกินเหล้าทุกวัน แล้วหนูจับได้ไหม
ได้สิอ่ะลองจับดิ เห็นปะ อันนี้เขาเป็นจำลองอ่ารูปปั้นจำลองเฉยๆลูก
โอ้ ถ้า
เขาให้รู้ว่าดื่มเหล้าไม่ดี
ถ้าเด็กตัว ถ้าเด็กตัวเล็กกว่านี้น่าจะสงสัย สงสัยใช่ไหมพ่อ
อืม
ร้องไห้ก็ได้ แต่ตัวนี้ผู้ใหญ่ไม่ร้องหรอก
อืม
เด็กเด็ก หนูก็ไม่ร้อง
อืม
แล้วในนี้มีอะไรอ่ะ
ครับ ไม่มีหรอกลูกหนูลองดูดิ
หนูดูไม่ด้วย
ไม่มีหรอกเขาปั้นไว้ก็มีน้ำ
มีน้ำอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ เห็นปะ
อ๋อ
ก็มีแค่น้ำ
แค่น้ำแล้วก็ทุ่งหญ้า แล้วก็ขาเขา
อืม
ขาเขาเป็นหิน
อืมอืม
เป็นปูน
ครับ วันนี้น้องพอตเตอร์พามาทัวร์นรก ที่วัดไผ่โรงวัวนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ดูอะไรต่อลูก
พ่อไปตัวนั้นดีกว่าตัวดำๆตัวดำๆมันไม่สูงเท่าตัวนี้หนูหนูจับมันไม่ได้
อืมไปตัวดำๆอืม
เพราะหนูจับมันไม่ถึงตัวนี้อ่ะหนูถึงเท่าขา พ่อมีมีพระอยู่องค์หนึ่งด้วย เนี่ย
ครับ อันนี้เขาก็จำลองให้เห็นไง อันนี้คือโกงที่ดินวัดเนี่ย
แล้วอันนี้คือไฟใช่ไหม
ใช่
ไฟลุกของเขา
ธรณีจะสูบไฟจะไหม้จะร้อน
เพราะอันนั้นอะไรอ่ะหนอน
จะเป็นแบบนี้
หนอน
มีหนอนด้วยหนอนกินไส้ด้วยเหรอ
มีหนอนกินใช่ด้วย มีกี่ตัวหนอนหนึ่งสองสามสี่สี่ตัว
หนอนสี่ตัว อ่ะหนูดูตัวไหนตัวนี้เหรอ
ใช่ พ่อตัวนี้จับได้เปล่า
ได้สิ
ได้หมดเลยเหรอ
ได้หมดเลย
พ่อเหมือนมันจะลงทับหนูเลยอ่ะ เพราะแต่มันติดกับอันนี้อยู่ใช่ไหม โอ้ไม้โอ้โอ้โอ้ ไปละไม่กล้าจับ พ่อหนูเห็นน้องมีมมาที่นี่อยู่
น้องบีมก็มาเหรอ
ใช่น้องมีมก็มาแต่เขาว่าลง ทำคลิปเราก็กลับบ้านไปเลย
เหรออ๋อ
หนูเห็นอยู่
อ่ะหนูไปทางนี้มั่งไปทางนี้มั่ง
เพราะหนูเห็นไอ้ตัวแดงๆหนูก็เห็นตอนมา
ไป เหรออ๋อ
แล้วเหมือน เหมือนหนูจำได้อยู่ว่าหนูเคยมาที่นี่
น้องบีมก็มา
พ่อแล้วเราไปแตะไอ้หนามนั่นได้ไหม
ได้ครับ
ถ้าเราขึ้นขึ้นมาก็ตาย นี่ไง ลงขึ้นไปด้วย
อันนี้ต้นงิ้วนะครับ
ไม่กล้าไปหนูเสียวเพราะหนูเสียวอ่ะ
อ่ะลองจับดิ ลองจับน้องหมาดิ น่ะเห็นไหมจับได้ด้วย
ถ้าหมาตัวใหญ่แบบนี้จริงหนูคงไม่กล้าจับแล้วล่ะ
นะอืม ถ้าน้องไข่มุกตัวเท่านี้ล่ะ น้องไข่มุกตัวเท่านี้กล้าจับไหม
ไม่กล้าจับแล้ว
อ๋อ
ปล่อยให้เป็นแบบนี้ไป หรือว่าอยู่ตรงนี้เลยก็ได้เป็นรูปแบบนี้หนูจะได้ไม่เสียว
อ๋อ หนูกลัวเหรอ เอาไปลูกไปตัวนู้นไป เปรตทำแท้ง อ๋อ อืม
นรกตัวนี้มีต่างหูด้วย
มีต่างหูด้วย อ๋อ
ตัวนี้เหมือนนั่นเลย พ่อเมื่อกี้หนูเห็นป้า พ่อฝนตกฝนตกปลาก็ต้องมาใช่ไหม มาพร้อมฝนเลยเหรอ
ใช่ ปลามันอยู่ในคลองมันไม่ขึ้นมาบนนี้หรอก
รองเท้าใครเนี่ย เอ้า ว้าว นี่ใครดื่มเหล้าเนี่ย แต่ไปอยู่ในนรกตรงนู้นเหรอเนี่ยใครดื่มเหล้าอ่ะไอตัวนี้ใช่ไหม
หืม ตัวนี้ไม่ได้ดื่มหรอกแต่ขวดใครมาวางไว้ อันนี้เป็ดขี้เกียจนอนลูกเดียวแหม ใช่ปะเป็ดขี้เกียจนอนลูกเดียว ไม่ทำมาหากินนอนอย่างเดียวอย่างเงี้ยเป็ด โอ้ดูตัวใหญ่นู่นดูตัวใหญ่
ขาตัวเท่าแขนเลยอ่ะ พ่อขอมาดูปลาบ้างสิ เดินเล่นอีก
วันนี้คลิปเที่ยววัดไผ่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
พ่อปลา
อ่ะพอตเตอร์สวัสดีผู้ชมก่อน สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ ต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหน รอชมนะครับ
เดี๋ยวผมไปเที่ยววัดไอ้ไข่นะครับ
ไปเที่ยวไหนนะลูก
วัดไอ้ไข่
วัดไอ้ไข่เลยเหรอ โอ้โห น้ำมันแพงด้วยนะ
<laughs>
บอกลุงประยุทธ์ ลดราคาน้ำมันให้หนูหน่อย บอกสิ น้ำมันก็แพง จะไปไอ้ไข่ต้องเจ็ดแปดร้อยโล
เจ็ดแปดร้อยโล
ใช่
หนูจะต้องนอนบนรถแล้วมั้ง
ใช่ พอตเตอร์บ๊ายบายก่อน
ไม่ต้องนี้เดี๋ยว
ไม่ต้องแล้วเหรอ อ้าวบ๊ายบายยัง บาย